สุพรรณบุรี ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้กรุณาให้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในวันนี้ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาไปสู่จังหวัดอื่นๆในวงกว้าง ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาฉะเชิงเทราราชบุรีและสุพรรณบุรี ดำเนินการตามแนวทางดังนี้ 1. ดำเนินการค้นหาบุคคลในพื้นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้าตลาดสัตว์น้ำในจังหวัดสมุทรสาครและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สำนักงานแรงงานจังหวัด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด และทุกอำเภอ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวนกว่า 250 นาย ให้โอวาทพร้อมทำพิธีปล่อยแถวรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านรองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ของโรคเชื้อไวรัส โควิด 2019 นะครับที่มาในระลอก 2 ในรอบนี้ สุพรรณบุรีเองแล้วนั้น อยู่ใกล้เคียง กับจังหวัดสมุทรสาคร พี่น้องประชาชน จำนวน มากพอสมควร ที่เราได้เดินทางไปเพื่อติดต่อค้าขายรวมทั้ง การเดินทางไปท่องเที่ยวเยี่ยมเยียน ตรงนี้ทำให้เราได้รับผลกระทบ แต่ก็ยังมี ผู้ที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเราจะต้อง เฝ้าสังเกตอาการและก็ตรวจสอบ 2 วันมานี้เราได้ตรวจสอบไป จำนวนไม่ต่ำกว่า200 ราย ก็ยังเป็นโชคดีที่ ผลเป็นลบ เป็นส่วนใหญ่ตอนนี้เรายืนยันเพียง1ราย ในการ ค้นหา ผู้เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ผลจากการดำเนินงานของท่านนั้นทำให้เราได้ ผู้ที่จะต้องไปรับการตรวจ จำนวน200 กว่ารายณวันนี้นะครับและก็คิดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีก ต้องขอขอบคุณในความร่วมไม้ร่วมมือของท่านอันนี้เป็นเรื่องมาตรการป้องกัน ที่เราได้ดำเนินการไปแล้ว หน่วยงานของแรงงานหน่วยงานของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และอีกหลายๆหน่วยงานที่มีส่วนร่วมช่วยกัน เราต้องมาปล่อยแถวเพื่อ บอกกล่าวพี่น้องประชาชน ให้ได้ รู้ว่าสถานการณ์ตอน พรุ่งนี้เราจะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งอาจจะมีมาตรการ ในเชิงป้องกัน ในครั้งนี้ ในช่วงที่ผ่านมา ผมได้ สั่งการ เป็นแบบไม่เป็นทางการ รวมทั้งได้ขอความร่วมไม้ร่วมมือ ในการจัดกิจกรรม จากบางหน่วยงาน ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่างานปีใหม่เข้าดาว เป็นการล่วงหน้าสำหรับความร่วมไม้ร่วมมือที่เราจะได้ปฏิบัติมาร่วมกันอย่างเข้มแข็ง ขอให้ท่าน ปฏิบัติตาม ข้อกำหนด ตามระเบียบกฎเกณฑ์หรือหลักเกณฑ์ของหน่วยงานของท่านด้วย และก็หลักเกณฑ์มาตรการของทางจังหวัด โดยเข้มงวดนะครับ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ บัดนี้ครับ ขอขอบพระคุณครับ
เอาได้
ครับ
จะเรียนนั้นนะครับขออนุญาตเก็บโพเดียมครับแล้วก็ถ่ายรูปหมู่แล้วก็โจวัตการ
ช่วยถือไหม
ไม่เป็นไร อะค่ะให้อยากให้นายยืนยันกับสถานการณ์โควิดในจังหวัดสุพรรณบุรีหน่อยค่ะ
ครับสถานการณ์โควิดของสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เราทุกหน่วยงานนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราทำงานกันมาอย่างเข้มงวดมา 2-3 วันแล้วนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เนี่ยทุกพื้นที่หมู่บ้านชุมชนมีการคัดกรองนะครับดูคนในหมู่บ้านเองแล้วก็ดูคนแปลกหน้าที่เข้ามาในหมู่บ้านว่ามีผู้ใดบ้างที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงคือจังหวัดสมุทรสาครนะครับในตอนนี้เราได้มาจำนวนหนึ่งที่ มีความเกี่ยวข้องกับตลาดปลาตลาดกุ้งที่สมุทรสาครรวมทั้งคนที่เดินทาง ไปทำธุระไปท่องเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาคร 2 วันนี้เราตรวจ คัดกรองเนี่ยทางโรงพยาบาลชุมชนคือโรงพยาบาลประจำทุกอำเภอประมาณ200กว่ารายนะครับยืนยันว่าที่เป็น ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยครับณขณะนี้คือ1รายนะครับแต่ผลการตรวจที่เป็นลบทั้งหลายเนี่ย จะมีเพิ่มเติมนะครับว่าอาจจะต้องตรวจกันต่อไปแต่ณเวลานี้คือได้รับการยืนยันแล้วว่าติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย1รายสำหรับรายนี้นะครับ ก็มีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยอีก4ราย ซึ่งทั้ง5รายนี้ตอนนี้ได้ อยู่ที่โรงพยาบาล สมเด็จพระสังฆราชเรียบร้อยแล้วนะครับคือเราได้ กักตัวกับบริเวณไว้รวมทั้งได้ดูไทม์ไลน์ว่าเขาไปติดต่อที่ไหนบ้างเพื่อขยายผลต่อไปเรา ก็บอกกล่าวพี่น้องประชาชนคนสุพรรณนะครับว่า ทางสุพรรณบุรีทีมงานของ จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีความเข้มแข็งเราทำงานโดยละเอียดรอบคอบนะครับว่าแต่ละท่านมาจากไหนติดเดินทางไปไหนบ้างถ้ามีเชื้อแล้วเดินทางไปไหนบ้างถ้ายังไม่มีเชื้อ พูดถึงที่ผมได้กล่าวไปว่า200กว่ารายแม้ว่ารอบแรกยังไม่มีเชื้อยังเป็นลบอยู่แต่เราก็ต้องกักบริเวณให้ครบ14 วันเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่มีเชื้อจริงๆครับ
ในส่วนไทม์ไลน์ของผู้ป่วยที่ยืนยันรายหนึ่งรายเนี่ยนะครับมีการเดินทางเข้าไปในแหล่งชุมชนหรือว่า ในตลาดในเมืองอะไรในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีบ้างไหมครับ
เบื้องต้นเนี่ยเขาไปแต่ที่แพป่าครับทำแต่ธุระเดินทางติดต่อระหว่างสุพรรณบุรีแล้วก็ จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ติดต่อกับคนใกล้ชิด คือญาติพี่น้องแล้วก็ คนงานในบ้านนะครับ เราก็จะสืบสวนต่อครับ
มาตรการวันนี้ที่
พวกแรงงานก็กระทรวงแรงงานก็ไปดูนะครับในส่วนใหญ่ ก็จะเป็นการช่วยกันหลาย ๆ ทางทุก ๆ ช่องทางที่หน่วยงานแต่ละหน่วยงานมีบทบาทหน้าที่เราก็ขอความร่วมมือให้ลงมาช่วยกันนะครับ เพื่อให้สุพรรณบุรีเนี่ยปลอดภัยให้มากที่สุด
และในส่วนทางด้านการศึกษาเนี่ยนะครับ มันมีความกังวลของผู้ปกครองนะครับ เด็กเล็กเนี่ยครับกับเด็กประถมเนี่ยนะครับ จะมีมาตรการในการสั่งปิดโรงเรียนไหมครับ
สำหรับทางโรงเรียนได้คุยกับบางโรงเรียนได้ที่มีความเสี่ยงมากนะครับ ก็ได้มีประกาศปิดแล้วนะครับ แต่พรุ่งนี้เมื่อมีการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ยจะนำเข้าหารืออีกครั้งหนึ่งให้เกิดความชัดเจนขึ้น แต่ตอนนี้บางพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากคือพบผู้เสี่ยงเยอะหน่อย เราก็จะให้ทางโรงเรียนพิจารณาปิดหยุดโรงเรียนชั่วคราวแต่พรุ่งนี้มีประชุมแล้วมาตรการจะชัดเจนขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ